สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาศราชนาวีเรื่องราวข่าวสารจากกองทัพเรือที่มาฝากทุกท่านกันในแต่ละสัปดาห์และในวันนี้ขอเชิญรับชมค่ะ กองทัพเรือจัดพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา แปดนาฬิกาพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามณกองบัญชาการกองทัพเรือวังนันทอุทยานโดยภายในพิธีประกอบด้วยการเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพรถวายสักการะการกล่าวถวายพระพรชัยมงคลด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและการลงนามถวายพระพร กองทัพเรือรับมอบหน้ากากอนามัยจากสถานเอกอัครราชทูตจีนเพื่อนำไปใช้ในการป้องกันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือ วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาพลเรือเอกสิทธิพรมาศเกษมเสนาธิการทหารเรือและผู้อำนวยการศูนย์ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโควิด สิบเก้า กองทัพเรือรับมอบหน้ากากอนามัยจำนวน สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ชิ้นจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยภายใต้โครงการจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันโดยมีผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำกรุงเทพและคณะเป็นผู้รับมอบณห้องรับรองกองบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่วังนันทอุทยาน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือจัดพิธีติดปีกทองประดับอกให้กับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรส่งทางอากาศนาวิกโยธินรุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบนาย วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาพลเรือโทรณรงค์สิทธินันท์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้เป็นประธานในพิธีปิดหลักสูตรและประดับปีกความสามารถส่งทางอากาศนาวิกโยธินรุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดให้กับผู้สำเร็จการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบนายณหอประชุมหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ในการนี้ได้มีผู้ได้รับรางวัลผลการอบรมและวินัยดีเยี่ยมอันดับหนึ่งได้แก่นาวาโทตะวันบุญคงวัฒนาสังกัดกองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการและผู้ที่มีคะแนนศักยภาพร่างกายยอดเยี่ยมได้แก่จ่าเอกณัฐพลเกษรพรหมสังกัดหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ สำหรับหลักสูตรส่งทางอากาศนาวิกโยธินมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษาได้รับการฝึกวิชาการทางทหารอย่างมีประสิทธิภาพตลอดระยะเวลา ห้า สัปดาห์ผู้เข้ารับการฝึกต้องเรียนรู้ในภาคทฤษฎีและฝึกสถานีภาคพื้นต่างๆให้เกิดความชำนาญและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทันท่วงทีไม่ว่าจะเป็นการโดดร่มประกอบอาวุธประจำกายการโดดร่มลงทะเลตามที่ครูฝึกได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีที่สุดต่อไป คณะรัฐมนตรีประกาศขยายต่อพรกฉุกเฉินจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนพร้อมประกาศคลายล็อกดาวน์ผ่อนปรนในระยะที่สาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศข้อกำหนดในครั้งนี้เพื่อคลายล็อกดาวน์โดยมีเนื้อหาสำคัญเช่น ปรับระยะเวลาเคอร์ฟิวเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สามนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดให้ดำเนินการได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิการ้านเสริมสวยร้านแต่งผมหรือร้านตัดผมสำหรับบุรุษและสตรีให้บริการได้ครั้งละไม่เกินสองชั่วโมงและไม่มีผู้นั่งรอในร้าน สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาและสถานประกอบการนวดแผนไทยห้ามอบตัวอบสมุนไพรและนวดใบหน้าสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสเปิดให้ดำเนินการได้โดยจำกัดจำนวนผู้เล่นในการเล่นแบบรวมกลุ่มและงดการอบตัวหรือการอบไอน้ำแบบรวม โรงภาพยนตร์โรงละครโรงมหรสพให้เปิดดำเนินการได้โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสองร้อยคน ให้เดินทางข้ามจังหวัดได้ภายใต้มาตรการตามที่ราชการกำหนด และทั้งหมดนี้คือข่าวสารในประกาศราชนาวีที่มาฝากทุกท่านกันในวันนี้พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ